สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปนะคะที่ทำนายด้วยศาสตร์การพยากรณ์ด้วยลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปและไพ่ทาโร่ชั้นสูงระบบกระแสจิตค่ะวันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรักของคนทั้งสิบสองราศีนะคะว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพอพอลโลขึ้นมาค่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะอยู่ในเกณฑ์โดดเด่นนะคะการงานก็จะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเป็นอย่างดีด้วยความที่อพอลโลเป็นแสงสว่างนะคะก็จะนำพาเอาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะได้พบเจอหรือได้รู้จักคนที่ค่อนข้างจะมีศักยภาพในการทำงานสูงนะคะเรียกได้ว่ามีความสามารถ ที่ที่ที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนลักษณะแบบนี้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการทำงานนะคะและเกิดใครที่ทำงานอะไรที่มันเป็นลักษณะของงานฝีมือหรือเป็นงานอะไรที่มันต้องใช้ความคิดความรู้ความสามารถของตนเองผลงานของคุณเนี่ยก็เป็นที่ น่าจับตามองหรือว่าโดดเด่นไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้เกณฑ์การงานอยู่ในเกณฑ์ดีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การเกื้อหนุนและก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะก็จะมีทั้งผู้หญิงทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงเท่านั้นเลยนะคะเป็นคนที่คอยเกื้อหนุนหรือเป็นคนที่คอยส่งเสริมนะคะยิ่งคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวพันกับความสวยความงามอาจจะเป็นสปาหรือว่าจะเป็นในเรื่องของร้านเสริมสวยหรือจะเป็นลักษณะของการขายเครื่องสำอางนะคะอันนี้นะคะถือว่าส่งผลดีมากนะคะในแง่ของการทำงานจะมีการวิ่งเต้นมีการขยายงานและขยายตัวออกไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะเกณฑ์การเงินนะคะมีได้จากเพศตรงข้ามค่ะเพศตรงข้ามจะเป็นตัวช่วยเหลือและเป็นตัวที่จะ ผ่อนคลายภาระการเงินที่มันตึงเครียดในเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีเงินพอที่จะไปซื้อหาทรัพย์สินหรือไปซื้อหาในเรื่องของเออสิ่งของใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการเงินเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะเขาบอกว่าให้ลดการเอาแต่ใจตัวเองลงไปหน่อยนะคะอย่าพยายามดื้อรั้นมากจนเกินไปแล้วก็ฟังอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพราะอยู่ในเกณฑ์แล้วความรักเนี่ยอยู่ในเกณฑ์อบอุ่นดีนะคะแต่บางครั้งการทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดใจได้ง่ายนะคะส่วนใครที่โสดมานานนะคะในเดือนนี้ค่ะก็มีวี่แววของความรักใหม่ๆเข้ามาแต่ดูให้ดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยโสดจริงหรือไม่เพราะดูแล้วจะมีเกณฑ์ความรักซ้ำซ้อนแทรกเข้ามาอีกด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ